สวัสดีครับ ผมอาทิซาวแอนไลท์มหาสารคามนะครับ วันนี้มา test power กับมารีวิว power อ่าภายในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น power switching นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ peak นะครับ แล้วก็คู่กับ คลาส D นะครับ เป็นรุ่น ดี สองพัน เอส นะครับ มีระบบป้องกันสายลำโพงช็อตด้วยในตัวนะครับ เอาไว้ป้องกันเวลาฉุกเฉินจริงๆนะครับ เวลามันมีปัญหานะครับ มันจะช่วยป้องกันทำให้ชุดโมดูลเราไม่พังนะครับ ลงกล่องมือสองนะครับ ตัวนี้กล่องไม่แน่ใจว่า สี่จุดสอง หรือ ห้าจุดสอง นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะ ห้า ห้า นิ้วมั้ง กล่อง ห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ลึก สิบเก้า ด้วยนะครับ ตัวนี้ลงกล่องมือสองนะครับ กล่องมือสอง ไฟหน้าแท่นไม่มีนะ ผมเอา แอล อี ดี ใส่ให้มันครบนะครับ แต่มันจะมีชุดลูกเล่นของมันก็คือเวลาเปิดเครื่องมา ชุด control สีแดงนะครับ จะหน่วงเวลาไว้นะครับ ส่วนเครื่องพร้อมทำงานชุดรีเลย์นะครับ ด้านล่างสีน้ำเงินจะ on นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า รุนแรงมากนะครับ แรงมากนะครับ รองรับโหลด สอง โอห์มนะครับ ก็ข้างละสี่ได้เลยนะครับ สเปคขับ สิบสอง ข้างละสี่ได้สบายๆนะครับ หรือ สิบห้า ข้างละสามนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ รองรับได้ข้างละสองแน่นๆเลยนะครับผม ตัวนี้ผมใส่พัดลมเทอร์โบให้ด้วยนะครับ สอง ตัวนะครับ ฝั่งซ้าย หนึ่ง ตัว ฝั่งขวา หนึ่ง ตัวนะครับ ชุดรีเลย์นะครับ อนาคตนะครับ สามารถอัพชุดป้องกันลำโพงรีเลย์ได้นะ อัพเป็น หกสิบ แอมป์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมใส่ข้างละ สิบ แอมป์ให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาชมระบบภายในกันว่ามีอะไรบ้าง ที่แน่ๆกล่องมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าเรายัดระบบภายในแน่นนะครับ แล้วก็จำหน่ายในราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็จะมีหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเป็นชุดหม้อแปลงไฟย่อยนะครับ เอาไปเลี้ยงอะไร เอาไปเลี้ยงชุดพัดลม แล้วก็ชุดป้องกันลำโพงนั่นเองนะครับผม ชุด switching นะครับ อ่า แรงจ่ายนะครับ ดี ซี ขาออกนะครับ เก้าสิบห้า โวลต์เนาะ เอามาลง อ่า ชุดคาดีเลย ชุดไฟย่อยเราไม่ต่อนะครับ เรามาต่อที่ชุดหม้อแปลงเอานะครับ นี่นะนะครับ นะ เรามาต่อที่ชุดหม้อแปลงเอานะครับ เวลามันคายประจุมันจะได้คายประจุได้รวดเร็วนะครับผม อ่า แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ มีระบบ อ่า ป้องกันสายลำโพงช็อตด้วยนะครับ ลงซิงค์ใหญ่ให้ด้วยนะครับ รองรับโหลดต่ำๆนะครับ รองรับโหลดต่ำๆนะครับ switching ก็มัน peak ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ วัตต์ peak นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า คาดีของเราเนี่ยมันรองรับ อ่า ไฟตั้งแต่ หกสิบ โวลต์จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์เลย ดี ซี นะครับผม ถือว่าจำๆเลยนะครับ อ่า สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ power เอาไปขับ sub bass หรือเอาไปขับกลางแหลมนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะพามา test เสียงให้ชมให้ฟังกันว่าจะประมาณไหนนะครับ เออเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ลืมแจ้งหลังแท่น หลังแท่นมีทั้งอ่า input นะครับ มีทั้งแบบแจ็คสี แจ็คสีคือแจ็คขาวแดงนะครับ แล้วก็แจ็ค phone นะครับ แล้วก็ output จะเป็นแบบทับดำแดง แล้วก็มี speakon ด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ต่อไฟตรงนะครับ ไฟก็ที่บ้านผมก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับตู้มอนิเตอร์เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ มันก็ test แรงไม่ได้เนาะนะครับ มอนิเตอร์สองดอกนะครับ แหลม จะเป็นแหลมตองแปด สองดอก แล้วก็เป็นดอก สิบสอง นิ้ว สอง ดอกนะครับ test ไปทีละข้าง เดี๋ยวเราจะ test ข้างขวาก่อน แล้วก็จะกลับไปด้านซ้ายนะครับผม ว่าเนื้อเสียงจะประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกัน อ่ะ สีแดง on รอสีน้ำเงินนะครับ ปั๊บนะครับ สีน้ำเงินมาปุ๊บก็คือเครื่องพร้อมทำงานนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยสัญญาณเสียงก่อนนะครับ สัญญาณเสียงก็ผ่านแจ็ค phone แล้วก็เข้า iPad เลยนะครับ อาจจะมีเสียง noise เล็กๆนะครับ เพราะว่ามัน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 จะอยู่คู่คาดดีเสมอนะครับ เสียง noise เล็กๆนะครับ แล้วก็เรามา test sound นะครับ sound เพลงที่กำลังยอดฮิตอยู่เลยนะครับ มาเร่งฟังเสียงกัน เร่งติดมือแรงมากๆ เนื้อเสียงอิ่มมากๆเลยนะครับ
Crashing it all. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded,
เพลงนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็
I call your name,
test ให้พี่ๆนะๆได้รับชมไปเลยนะครับผม ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
เร่งที่แปดนาฬิกานะครับกำลังจะเก้านาฬิกานะครับผม เนื้อเสียงมาเต็มนะครับ อิ่มๆเลยนะครับ มอนิเตอร์แน่นมากนะครับ อิ่มเลย <laughs> สำหรับใครที่บอกว่าคลาสดีนะครับกลางแหลมดังไม่เพราะนะครับ มันอยู่ที่เกรดนะครับ มันอยู่ที่เกรดของอะไรด้วยนะครับ ตัวนี้ทั้งกลางแหลมทั้งเบสนะครับ ผ่านเลยนะครับ แรงๆเลยนะ
Selamat datang D J Rizky Irfananda M enam sembilan Project Perform.
โอเค เดี๋ยวผมจะสลับมาเป็น channel ซ้ายนะครับ ให้ฟังกันนะครับ ฟังเสียงกันครับ channel ซ้ายนะครับ
Reaching out,
มันก็แรงติดมือนะครับ
I call your name.
ถ้าเป็นดอก สิบสอง นิ้วบ้านๆเนี่ย ข้างละสี่สบายๆเลยนะครับผม แล้วก็เราใส่ซิงค์ใหญ่ด้วยนะครับ ความเย็นเย็นมากนะครับ
I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
โอเคนะครับ ตอนปิดเปิดก็ไม่มีกระชากนะ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงไว้นะ แล้วก็จะปิดเครื่องเลยนะครับ ก็คือตัดการทำงานโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีกระชากออกลำโพงตุ๊บตับตุ๊บตับไม่มีนะครับ ก็จะมีคลายประจุเล็กน้อยนะครับผม อ่า แล้วก็ตอนเปิดเครื่องก็จะติดหน่วง แล้วก็เสียงเพลงก็จะดังนะครับ ผมยังไม่เบาเสียงนะ เปิดเครื่องครับ เอาเพลงจบพอดี <laughs> อ่า ติดหน่วงแล้วก็จะออนนะครับ สเปคนี้โหดมากๆเลยนะครับ อ๋อเพลงจบพอดีนะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับ นี่ ตอนคลายประจุนะครับ นี่ครับ ปั๊บตัดการทำงานนะครับ ไบอัสก็คลาย ไบอัสคลายประจุหมดเรียบร้อยนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับแท่น Switching คาดีที่ผมประกอบนะครับ แรงมากๆครับเร่งติดมือมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องขอลาแล้วนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กันด้วยเด้อนะครับผม เดี๋ยวจะมี power นะครับ ราคาเบาๆมาแบ่งปันอีกนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ power งานประกอบนะครับ งานโมก็สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Facebook นะครับ ก็กดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับ พูดคุยกันก่อนได้ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแท่นนี้นะครับ เยี่ยมเยี่ยมจำๆเลยนะครับ Switching Class D นะครับผม เอาไปขับ สิบแปด นี่ดอกกระพือเลยนะครับผม ย้ำสเปคนี้อีกรอบนะครับ สิบสอง นะครับ ข้างละสี่นะครับ สิบห้า ข้างละสามนะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสอง แน่นๆ สเปคนี้อิ่มๆครับผม นี่ครับ จริงๆ โมดูลเรารองรับข้างละสี่นะครับ เพราะว่าแรงใจเราอาจจะไม่ได้ด้วยแหละเนาะ มัน สามพันห้าร้อย วัตต์พีคเองนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ เดี๋ยวมีโปรเจกต์อะไรมาให้ชมกันอีกนะครับ กดติดตาม กด กดไลค์ไว้เลยนี่ครับ เป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยเด้อนี่ครับ เดี๋ยวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับผม สวัสดีครับ